ดู แก้มบ้างจับนมบ้างจับทุกอย่างครับหมูดาว โอ้โห ตอนนี้ครับรถของน้องดาวมาถึงแล้วพูดน่ะเบิ้งชูง่วงไหมหรอ ไปรับ แม่นะครับ ไปรับแม่น้องดาวแม่คนที่10ของน้องดาว น้องดาวไป ทำให้เขารัก น้องดาวไปทำให้เขารักนะครับทำให้เขาหลงก็ต้องไปรับเขามากลับด้วยครับ ไปหาจับรักจับนมแม่แอนนาเนาะ ให้แม่แอนนาคิดฮอด หยอกให้คิดฮอดแล้วก็จากไปเนาะ พูดหรอ หยอกให้อยากแล้วก็จากไปครับน้องดาว ตอนนี้ก็ได้เอาพี่10 ล้านไปรับมานะครับ โอ้ หันหลังหนีได้ว่ะน้องดาวอ่ะ รู้มาดูปฏิกิริยาแม่แอนนาเนาะ ไม่ได้เจอน้องดาวมากี่วัน9 วัน 7 8 9 วันเนาะ เราไปรับมานะให้พ่อเจ๊กไปรับมาไปรับพี่หน่อยกับนี่มาเนาะ ดูนะครับ นี้นะครับ แม่นาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปิดให้พี่หน่อยขึ้น กดลิฟต์เหรอ โอ้มันโดนบอล ลิฟต์นะครับเดี๋ยวเรากดลิฟต์ก่อนนะครับผม ยังเหรอ
กดเลยป่ะ
ดูครับแม่นาดูอยู่นู่นนะไปรับมา ไปคนเดียวใช้เดียวเลยครับถามครับไปรับมาเป็นไงบ้างครับงานช้างคนเยอะไหม
เยอะอยู่ครับแต่เหนื่อยครับนั่งรอครับ
อ๋อ
นั่งรอ
ครับเราก็ทำการเอาแม่นี่แอนนาลงนะครับ เราก็ต้องไปรับแม่นาแล้วพาแม่นาไป แถมน้องดาวไป ทำให้แม่นารักแล้วก็หนีกลับมาบ้านอีกนะครับ <laughs> วัตุระเนาะเลยกลับมาแม่นาร้องเนาะ เห็นพี่หน่อยบอกเนาะเวลาร้องหาน้องดาวเนาะ น้องดาวมีเสน่ห์กับ ช้าง นะครับน้องดาวมีเสน่ห์กับช้างนะช้างชอบน้องดาวเยอะเนาะ ชอบไปกวนเขาให้เขาชอบแล้วก็ <laughs> แม่นาเป็นช้างขาไม่ดีเนาะแต่ก็ลงรถพี่10 ล้านเราได้ปกตินะครับรอดู
มันมาไหน
ไปรับใครอ่ะ
พ่อคนอ่ะพ่อเสือกพ่อ
ดูครับ
เสือกพ่อ คนอ่ะกูก็รู้
ไปโพสให้เมีย พ่อเจ๊ก
รถเด้อแต่รถเด้อ
ตัวแม่นายาวนิดนึงครับลงต้องหันลงเนาะ ฮึบสุดยอดเก่งมากครับเก่งมาก ถือรองเท้าวานสันนี่ใส่คิดหอดที่เนาะอุยางลายมือเนาะ หมดเลยเนาะโทษซับกิโลดิ คือว่าบาปบ่ขี้สั่งสูบยาเนี่ย
ไปเอาไปบ้านรถ
เฮ้ยเอาไปหยอกดาวเอาไปหยอกดาวกันเอาไปหยอกดาวกัน
กูไม่ขี่เลยเนาะกูไม่เงียบเลยเนาะ
บ้าเอ้ยดีมาก น้องดาวดู นี่
ยังจะ
โอ้โห ฉี่ไปโชว์ครับฉี่ไปล้างน้ำก่อน นี่ไปหาหนูดาวก่อน หนูแม่แป้งเขาอยู่นี่นะครับแม่แป้งเพื่อนละเพื่อนละ เห็นเพื่อนสาวเห็นเพื่อนสาว เห็นเพื่อนสาวแม่นาเป็นช้างขาพิการนะครับเป็นช้างขาไม่ดีเนาะ แต่แม่นาก็ลงพี่10 ล้านเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ โอ้ย มาไฟนามาหาเจ้าอ้วนเนาะ ไปครับเดินไป โอ้โหโอ้ให้แม่หน้าจับหน่อยเฮ้ย หวงลูกกระเป๋าโอ้ เฮ้ย นะครับ เล่นเล่นเล่น ถึงแม่น้ำไหมครับ เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว ดูดูดูจับนู่นดิ เพื่อนละเพื่อนละเพื่อนละ เพื่อนละจับนมเขาอีกแล้วครับโอ้ยดู ดูโอ้ย
จำลูกนี่เลยตัวคิดใจ
เพื่อนละเพื่อนละเบิ่งแจ๊กแกบยังเขา เราจับอะไรมาใส่ปากเนี่ย ดูดูดูโอ้ย โอ้ยหอมแก้มหอมแก้ม ไม่ได้เจอหลายวันเนาะ ไปจันเจ้าก็มาเล่นดูแต่ไม่แป้ง โอ้
เรือไปไหม
เออเอาโอ้ย
ไปไหม
ไป แม่นายจะได้ บอลเอาบอลเนี่ย แม่นายจะได้กลับบ้านนะครับ เอามาหาน้องดาวนิดนึง พูดเหรอพูดเหรอพูดเหรอ พูดเหรอโอ้ยจกจกอย่างเดียว
ทำอะไรนะ
เฮ้ยทำไร อ้วน
ทำอะไรอ่ะ
ดูดูดูโอ้ยหน่อ อ้วน
ทำเหมือนแม่ตัวเองเลย
นั่นเหมือนแม่ตัวเองเนาะ คิดถึงคิดถึงน้องดาวบอก โอ้ย ดูดูหอมแก้มบ้างจับนมบ้างจับทุกอย่างครับหมูดาว โอ้โห แสงมันขึ้นขึ้นลงลงว่ะ จุ๊บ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 ดู โอ้โห น้องดาวบอกพอแล้วไม่ควรแล้วน้องดาวบอกนะ เอาหันตูดให้เลยหันตูดให้เลย หันตูดให้เลย <laughs> พี่หน่อยไปงานช้างสุรินทร์มาครับ ดูดู ปั๊บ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  พูดแล้วพูดแล้วเดี๋ยวเฟียเนาะเดี๋ยวเฟียเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฟียเขาโอ้ย
คนไปเอาลูกไม้มาอีกแล้ว
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอเฟีย ตาทำลาย
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ดาวทำลาย โอ้ <laughs> หวานเอ้ย พอแล้วอ้วนกวนแม่นานแล้ว โอ้โห ส่วนทางนู้นก็โอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่นโอ้โห ไป มาหานะครับ อ้วนอ้วน อ้วน โอ้ยเจ้าอ้วนนะครับหวานเสน่ห์ไปทั่วจริงๆครับ โอ้โห
ยืนนิ่งแต่ไหน
ไป เดินทางกลับบ้านครับแม่นาเนาะ น้องดาวก็มาดูน้องดาวต่อแสงน้ำมันมืด
ไปพี่
อ๋อ เลย ทางนู้นก็จะเล่นบอลครับ อ๋อ หวานเสน่ห์แม่นาไว้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาถ่ายความน่ารักของหนูดาวนะครับที่ไปหว่านเสน่ห์แม่แอนนาไว้เนาะแม่แอนนาก็คิดถึงเนาะพี่หน่อยเลยพามาหานะครับ หนูดาวก็ไป จับนั่นจับนี่แม่แอนนาอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผม